นี่ครับ ชีวิตที่ทุกคนมาเล่นโปเกมอนที่เดอะเซนเป็นอย่างนี้ เรียนนะคือเอมิวฮะ มันงงว่าพวกเราหายไปไหนกัน ไอที่เหลือแอบอยู่ด้านขวาผมอะ อยู่นู่นไม่อยู่นู่น อยู่นู่นค่ะ มันไม่ได้ กูไม่เห็น ไม่ใช่แม่งสาดน้ำมาเปียกแม่งหมด ยังไม่เห็นครับไอ้เหี้ย รู้สึกโดดเดี่ยว คุณนั่งกันตั้งนานเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะเดินมา
ไม่กูรู้อะว่าเสียงไอ้ริวเพราะไอ้ริวทำได้คนเดียวไง
อ๋อ
กูรู้ว่าพวกมึงอะอยู่แน่ๆเว้ยถ้าไม่อยู่อะมึงจะโทรมาบอกกูก่อนไอ้ฟูอะ
บอกทำไมกูไม่ใช่คนอย่างนั้นแล้วกูไม่มีเบอร์มึง
ตบแม่งเอ้ยเฮ้ยเสือเสือ
อ่ะมาเสือเสือ
เฮ้ยเสือเสือ
เสือเสือ